สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สี่โมงเย็นเวลาดีๆแบบนี้นะครับกลับมาพบกันเช่นเคยในรายการสนามข่าวท้องถิ่นครับวันนี้นะครับประจำวันเสาร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับชมอยู่กับคุณเอกอมรเปรมกมลและผมปานชัยสารการครับ
ช่วงนี้นะครับหลายคนก็เริ่มท่องเที่ยวแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
สบายใจได้นะครับในระดับหนึ่งเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับมีภูมิคุ้มกันหมู่อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเดี๋ยวนี้ทำเป็นนิสัยคือสวมใส่หน้ากากอนามัย
ครับ อืม ใช่ครับ
แล้วก็มีการเว้นระยะห่างนะครับให้เป็นนิสัยก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
และตอนนี้หลายๆแห่งก็มีการเปิดการท่องเที่ยวหลายจุดด้วยกันนะครับรวมไปถึงการผ่อนคลายเรื่องของโต๊ะสนุกก็มี
อืม ใช่ครับ
นะฮะครับ ทางด้านขององคมนตรีครับได้ร่วมพิธีบวงสรวงเชิญพระเกศเปลวเพลิงและเม็ดพระศกเม็ดเอกเม็ดเดียวขึ้นประดิษฐานที่วัดเทพประธานจังหวัดจันทบุรี ที่วัดเทพประธานตำบลสายขาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีประธานคณะกรรมการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาเป็นประธานครับพร้อมด้วยพระอาจารย์ธาตุอธิปัญโยเจ้าอาวาสวัดเทพประธานได้ร่วมพิธีบวงสรวงเชิญพระเกศเปลวเพลิงและเชิญเม็ดพระศกเม็ดเอกเม็ดเดียวขึ้นประดิษฐานณองค์พระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา ทั้งนี้พระเกศที่ประดิษฐานองค์พระมีจำนวนทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบหก เม็ดซึ่งการจัดทำพิธีในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้การร่วมพิธีจำนวนไม่มากครับ
ครับ
ปฏิบัติอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด นับตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงวางศิลาฤกษ์อาคารประดิษฐานพระพุทธเมตตาซึ่งสร้างด้วยนิลรัตนะทั้งองค์ มีขนาดนะครับหน้าตักเนี่ยกว้าง ยี่สิบเก้า เมตร สูงเนี่ย สี่สิบห้า เมตร สี่สิบห้า เมตรเนี่ยนึกง่ายๆคือตึก สิบห้า ชั้นครับ
ครับ
ก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถวายเป็นพุทธบูชาสืบอายุพระพุทธศาสนาและเป็นอนุสรณ์สถิตอยู่คู่กับอาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สำหรับการสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาคาดแล้วเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ครับ
แล้วก็จะเริ่มประดับผิวองค์พระด้วยพลอยรัตนะในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเนี่ย